สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อัดมาพร้อมกับเมนูผัดซีอิ๊วเส้นหมี่นะครับ แต่วันนี้มีพิเศษครับ ใส่แคบหมูกรอบๆนะครับ นะเอามาทานคู่กันนะครับ ส่วนผัดซีอิ๊วเนี่ย ก็จะปรุงมาแล้วนะครับ ใส่พริกใส่น้ำตาลนะครับ ตั้งแต่ตอนผัดเริ่มทำแล้วครับนะไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะครับน่ากินมากนะ โอ้ยหิวหิวครับหิว อุ้ยนะครับ นี่ครับ นี่นี่ครับ เส้นหมี่โอ้ ส่วนผักที่ใช้นะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นอ่าผักกระหล่ำเหมือนเดิมนะครับ หวานๆนะครับนะทานดูนะ อืม อร่อยเข้มข้นมากเลยครับ อืมแซ่บ เนี่ย ทานคู่กับแคบหมูดูนะ อืม อืม อร่อยอ่ะ กรอบๆเลยครับ แซ่บ อืมอร่อยเข้ากันกับแคบหมูยังไม่น่าเชื่อเลยครับ <laughs> โอ้อร่อยฮะ อืม อืม เพื่อนๆลองฟังเสียงครับอืมกรอบมากๆฮะ อืม แซ่บไปเลย ส่วนที่ใส่ในผัดซีอิ๊วนะครับ ก็จะเป็นหมูหมักนะครับ หมูหมักชิ้นใหญ่ๆหอมๆนุ่มๆเลยฮะ อ่ะดูที่มันจะนุ่มขนาดไหนนะ อืม นุ่มละลายเลยครับ อร่อย อืมเข้มข้นมากครับ นี่ครับ กินแบบนี้เลย ผัดซี เนี่ย อุ้ย อืม อร่อย กรอบ อืมแซ่บแซ่บ อืม เพิ่งเคยกินผัดซีอิ๊วกับแคบหมูนะครับ อร่อยเข้ากันครับ ยังไม่น่าเชื่อเลยครับกรอบๆ อืม เนี่ย ใส่เข้าไปฮะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะฮะ เนี่ย อืมอืมอร่อย แซ่บอีหลีครับ โอเคนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ กับเมนูผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ครับ ทานคู่กับแคบหมูกรอบๆยิ่งอร่อยเข้ากันมากเลยครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้อัดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ